เพื่อนๆเชื่อเรื่องวิญญาณกันไหมครับ คำว่าวิญญาณตามหลักความเชื่อก็คือคนที่ตายแล้ว แต่มาในรูปแบบของรูปร่างที่แตกต่างกันออกไป ในทางวิทยาศาสตร์จะเรียกสิ่งนี้ว่าจิตหรือสปิริต เป็นคลื่นพลังงานชนิดหนึ่งที่มีสถานะเป็นควอนตัม ที่หลงเหลือไว้แม้ร่างกายจะสลายไปแล้วก็ตาม แต่เอาเข้าจริงๆ ตอนนี้วิทยาศาสตร์มันก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ได้ 100% นะครับว่าวิญญาณมีจริงหรือไม่ แต่มันก็มีการทดลองแปลกๆ ที่ดูจะเป็นข้อพิสูจน์ได้ถึงการมีอยู่ของวิญญาณ การทดลองนั้นเกิดขึ้นมาเกือบ100 ปีแล้ว โดยมีชื่อว่าการทดลองชั่งน้ำหนักวิญญาณ หรือ 21 กรัมนั่นเอง ตอนแรกที่ได้ยินชื่อ ผมก็สนใจอย่างมาก เลยลองไปค้นคว้าหาข้อมูลมา เลยอยากเอามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกัน มันจะลึกลับและน่าสนใจแค่ไหน เชิญรับชมกันได้เลยครับ การทดลองที่มีชื่อว่า 21 กรัม หรือ 21 กรัม เกิดขึ้นในปี 1901 โดยมี dr.duncan แมคดูกอลเป็นหัวหอกนำทีม พร้อมกับอาสาสมัครอีก 6 คน ที่มีอาการป่วยใกล้ตายเต็มที โดยส่วนมากจะคัดเฉพาะคนป่วยที่เป็นวัณโรค เพราะสามารถคาดคะเนวันเสียชีวิตได้เป็นหลักชั่วโมง การทดลองนี้ dr.duncan เชื่อว่าวิญญาณมีน้ำหนักทางกายภาพที่ตายตัว เหมือนกับอวัยวะในร่างกาย โดยก่อนที่จะเริ่มการทดลองนี้ ด็อกเตอร์ได้ปรับแต่งเตียงนอนของอาสาสมัครให้เป็นเหมือนตาชั่ง คอยชั่งน้ำหนักคนที่นอนอยู่ตลอดเวลา โดยด็อกเตอร์ได้ขอให้อาสาสมัครทั้ง 6 นอนบนเตียงนิ่งๆ และขยับให้น้อยที่สุด เพื่อไม่ให้เกิดความคลาดเคลื่อนของน้ำหนัก และคอยรักษาอุณหภูมิให้คงที่ตลอดเวลา เพื่อไม่ให้ร่างกายเสียน้ำมากเกินไป เรียกได้ว่าต้องรักษามวลร่างกายให้คงเดิมไว้ตลอดนั่นเอง การทดลองนี้ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานมาก เพราะด็อกเตอร์ต้องรอให้อาสาสมัครเสียชีวิตซะก่อน ถึงจะเริ่มการทดลองนี้ได้ หลังจากรอคอยมานานก็มีอาสาสมัครที่เสียชีวิต ด็อกเตอร์จึงรีบไปสำรวจผลของการทดลอง แต่มันก็เป็นไปตามคาด ร่างกายของอาสาสมัครหลังจากเสียชีวิต ได้สูญเสียน้ำหนักไปทันที 21 กรัม เป็นไปได้ว่าจะมาจากการที่วิญญาณออกจากร่างไปนั่นเอง จากนั้นผลการทดลองของด็อกเตอร์ก็ได้ออกไปสู่สายตาประชาชนในปี 1907 และเป็นที่ฮือฮาอย่างมาก แถมยังถูกตีพิมพ์ลงในวารสารการแพทย์และหนังสือพิมพ์ของอเมริกาด้วย แต่ในยุคนั้นการทดลองของด็อกเตอร์มันก็ยังถูกมองว่าไม่น่าเชื่อถือสักเท่าไหร่ และมีคนออกมาโต้แย้งว่าการทดลองนี้มีความเป็นไปได้สูงที่น้ำหนักของคนเราจะหายไป 21 กรัมตามกระบวนการของธรรมชาติ อาจจะมาจากการเสียเหงื่อหรือความร้อนสะสมในร่างกายก็เป็นได้ แต่ด็อกเตอร์เองก็ได้แย้งกลับว่า เขาได้ทำการคาดคะเนจากการระเหยของน้ำในร่างกายและการหายใจไว้แล้ว โดยการใช้วิธีวัดปริมาณน้ำหนักที่หายไปในขณะที่อาสาสมัครยังมีชีวิตอยู่นะครับ ซึ่งจะอยู่ที่ 1 ออนซ์หรือประมาณ 28 กรัมในทุกๆ 1 ชั่วโมง ถึงแม้ผลการทดลองของด็อกเตอร์ ยังไม่พอที่จะสรุปได้ว่า 21 กรัมที่หายไปมันคือน้ำหนักของวิญญาณ แต่มันก็ทำให้เรารู้ว่า คนตายจะสูญเสียน้ำหนักไปทันที 10-45 กรัม นอกจากนี้ ยังต้องมีตัวอย่างการทดลองที่มากกว่านี้ แต่ด้วยข้อจำกัดที่ว่าการทดลองนี้ ต้องทำกับมนุษย์เท่านั้น มันอาจจะผิดหลักศีลธรรมไปสักหน่อย โปรเจกต์ต่อยอดการทดลองเลยต้องหยุดลง จริงๆแล้วการทดลองนี้ด็อกเตอร์เคยทดลองกับสุนัขด้วยนะครับ แต่มันค่อนข้างจะดูทารุณไปหน่อย และผลการทดลองกับสุนัข คือไม่พบการเปลี่ยนแปลงของน้ำหนัก มันจึงไปสอดคล้องกับหลักศาสนาคริสต์ที่ว่าสัตว์ไม่มีวิญญาณ แล้วทำไมมนุษย์ถึงมีการเปลี่ยนแปลง มันเป็นเพราะว่ามนุษย์ใช้วิธีระบายความร้อนด้วยการขับเหงื่อออก แต่สุนัขใช้วิธีหอบ เพื่อเอาความร้อนออกจากทางปากนะฮะ พอสุนัขตายมันก็หอบไม่ได้ เลยไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงของน้ำหนักเท่านั้นเองครับ อย่างไรก็ตาม การทดลองของ dr.duncan ก็ถือว่าเป็นผลงานที่สำคัญชิ้นหนึ่งอยู่ดี เพราะด็อกเตอร์เป็นผู้คิดค้นทฤษฎีการชั่งน้ำหนักวิญญาณ ที่อาจจะใช้ต่อยอดการทดลองได้ในอนาคต ถึงแม้ผลงานชิ้นนี้ จะยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่จนถึงปัจจุบัน แต่มันก็ทำให้เราทราบว่า เวลาคนเสียชีวิตนั้น น้ำหนักของร่างกาย มันจะหายไปทันที 21 กรัม ก็จบไปแล้วนะครับกับการทดลองชั่งน้ำหนักวิญญาณ ค่อนข้างน่าสนใจเลยใช่ไหมครับ มันยังมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกนิดหน่อย ก็คืออาสาสมัครทั้ง 6 คนเนี่ย มี 2 คนในนั้นนะฮะที่เสียชีวิต แต่ด็อกเตอร์ไปตั้งตาชั่งไม่ทันนะฮะ ผลสรุปจากตัวอย่างการทดลองจึงมีแค่ 4 คนเท่านั้นนะครับ มันเลยไม่เพียงพอที่จะสรุปได้ว่าน้ำหนักที่หายไปมันคือน้ำหนักของวิญญาณ ถือว่าน่าเสียดายมากเลยนะครับ และการทดลองนี้ได้ถูกสร้างเป็นหนังด้วยนะครับ ชื่อเรื่อง 21 กรัม 21 กรัมนั่นเองนะฮะ เป็นหนังจากปี 2009 โดยมีเค้าโครงเรื่องจริงมาจากการทดลองนี้เลย และผมจะเอามาสปอยให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะฮะ และถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมเอาเรื่องไหนมาเล่าให้ฟัง สามารถพิมพ์คุยกันได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ส่วนวันนี้ผม Triple K ก็คงต้องขอลาไปก่อน ถ้าผิดพลาดประการใดโปรดทิ้งคำติไว้ให้ผมปรับปรุงด้วยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบกด sub และกระดิ่งให้เป็นกำลังใจให้ผมก็พอแล้ว เช่นเคยครับ น้อมรับทุกคำติชมจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ